คืออาการล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับก็คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดและเมื่อวานนี้ก็มีการย้ายโรงพยาบาลของจ่าเหินนะครับคือก็ย้ายจากโรงพยาบาลเดิมเนี่ยไปเป็นโรงพยาบาลต้นสังกัดนะครับที่อยู่ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนั่นเอง เมื่อวานนี้กันก่อนละกันช่วง สายๆครับ นายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาคครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี พร้อมด้วยคุณหมอพยาบาลนะครับ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ ไปร่วมส่งตัวแล้วก็ให้กำลังใจ
ครับก็ในนามของโรงพยาบาลปกเกล้านะครับพวกเราแพทย์พยาบาลทุกคนนะครับ
จ่าเอกเทิดพงศ์ผมนาราหรือว่าจ่าเหินนะครับ ก็คล้ายๆกับว่า
รวมทั้งประชาชนที่มารักษาที่ปกเกล้าวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่ง
มีการย้ายโรงพยาบาลนะครับ คนที่รู้ข่าวนะครับประชาชนคนจังหวัดจันทบุรีก็
เป็นวีรบุรุษของเราเนาะพี่ๆทหารหาญทุกท่านนะครับ
ไปให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับนี่เต็มโรงพยาบาลเลยจริงๆคือจ่าเหินเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดขณะที่ลาดตระเวนอยู่บริเวณบ้านสามหลัง บ้านหนองรีนะครับจังหวัดตราดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา จนได้รับบาดเจ็บ ข้อเท้าขวาขาดนะครับ คุณหมอก็บอกว่าหลังผ่าตัดรักษาอาการโดยรวมคงที่ก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายอย่างต่อเนื่อง ส่วนสภาพจิตใจก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่ต้องเหมือนดูแลเยียวยาอย่างเต็มที่เหมือนกัน ปรากฏว่าคนไทยนะครับที่รู้ข่าวเห็นไหมครับเอาดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยไปมอบให้กับจ่าเหินกันเยอะจริงๆนะครับ นี่ระหว่างที่มีการลำเลียง นะครับจ่าเหินกำลังจะไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ก็มีรถพยาบาลครับที่จอดรออยู่ด้านหน้า แล้วก็รับตัวจ่าเหินนะครับออกจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี ส่งต่อไปรักษาต่อนะครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรืออยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ เป็นหน่วยงานต้นสังกัดของจ่าเหินนั่นเองคือไม่ได้ย้ายเพราะว่าอ่าคล้ายๆกับว่าอาการวิกฤตนะ แต่ย้ายเพราะว่าเพื่อความสะดวกนะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานต้นสังกัดด้วยและอย่างหนึ่งก็อยู่ในช่วงที่มีการฟื้นฟูร่างกายแล้ว จนกระทั่งช่วงบ่ายครับท่านผอ.ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือนะครับพลเรือตรีกิติศักดิ์สายนุชนะครับ ก็มารอต้อนรับครับพร้อมคณะ คุณหมอพยาบาลนะครับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้คน จำนวนมากเลยนะครับมาทั้งที่อยู่ในสัตหีบเองหรือแม้กระทั่งมาจากจังหวัดใกล้เคียงครับ มารอต้อนรับจ่าเหินนะครับที่ถูกนำตัวมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ทันทีที่รถพยาบาลมาถึง เจ้าหน้าที่ก็เข็นรถที่นำตัวจ่าเหิน เข้าสู่ห้องรักษาตัวนะครับ ทุกคนเนี่ยก็มายืนรอกันนะสองข้างทางเลยทีเดียวนะครับสะบัดธงชาติไทย แล้วก็เอากุหลาบสีแดงเนี่ยมามอบให้เป็นกำลังใจให้กับจ่าเหินครับ กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะ อพอเห็นภาพแบบนี้เชื่อว่าจ่าเหินเนี่ยก็จะทำให้ ฟื้นฟูได้ไวขึ้นนะครับทุกคนมารอให้กำลังใจมากมายเหลือเกินนะ หน่วยงานต้นสังกัดนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ยังคงติดตามอาการของจ่าเหินอย่างใกล้ชิดนะครับและบอกว่าหลังจากนี้ไม่ต้องห่วงนะเรื่องของสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะต้อง ให้ ตามที่ควรจะได้รับนะครับ คนที่ไปเฝ้ารอให้กำลังใจกันนะครับก็อวยพรบอกว่าขอให้จ่าเหินเนี่ยฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงไวๆกันนะ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่
อืม ค่ะ
เหมือนได้ช่วยกันปกป้องอธิปไตยของไทย